สวัสดีครับ บ้านหัวมุมมีดียังไง คลิปนี้มีคำตอบพร้อมกันหรือยังครับ ไปกันเลย
บรรยากาศเดิมๆที่เดิมๆทำให้ฉันคิดถึงใครอยู่ภายในใจอยู่ในใจยังจดจำทุกเรื่องราวภาพ
ครับตอนนี้ผมมาถึงบ้านหัวมุมตัวอย่างที่จะแนะนำแล้วนะครับ บ้านหลังนี้อยู่ทางโซนวารินชำราบครับ อยู่ทางโซนบ้านเกษตรครับ ห่างจากถนนใหญ่เพียง 150 เมตรเท่านั้นนะครับ อยู่ตรงหัวมุมพอดีทำไมบ้านหัวมุมมีดียังไง คลิปนี้มีคำตอบครับ <laughs> จุดดีข้อที่1นะครับก็คือตามจุดส่วนของฮวงจุ้ยนะครับ ยุทธศาสตร์ของฮวงจุ้ยถือว่า บ้านหัวมุมเนี่ยเป็นจุดยุทธศาสตร์ของชุมชน เดินทางเข้าออกสะดวกได้ง่าย ไม่ซับซ้อน ถ้ามี เพื่อนหรือญาติสนิทมิตรสหายเข้ามาเยี่ยมก็สามารถจอดรถได้ทั้งสองฝั่งเลย จอดรถสะดวก นอกจากนี้ก็ยังมีความเป็นส่วนตัวนะครับ เพราะว่าจะติดกับเพื่อนบ้านแค่อยู่ที่หลังเดียวที่ข้างๆ หลังข้างๆ อีกหลังหนึ่งก็จะไม่มีนะครับ ก็ถือว่ามีทั้งความเป็นส่วนตัวแล้วก็ความสะดวก แล้วก็ถือว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญของชุมชนในแต่ละพื้นที่เลยครับ2นะครับก็คือเมื่อเราเห็นว่ามันเป็นทำเลเหมาะ แก่การเป็นยุทธศาสตร์แล้ว ส่วนที่สำคัญก็คือก็ทำให้พื้นที่ตรงนั้นเป็นส่วนสำคัญในการที่เราจะทำการค้าขาย หรือแม้กระทั่งเราก็จะเปิดเป็นโฮมออฟฟิศก็ได้ เนื่องจากว่าเป็นส่วนที่มีการเดินทางเข้าออกสะดวกนะครับ คนไปใครมาก็เข้าถึงได้ง่ายนะครับ ไม่ว่าจะทำการค้าขายหรือทำการที่เป็นโฮมออฟฟิศก็ สะดวกอย่างยิ่งเลยครับ ข้อที่3นะครับก็คือว่าสำหรับบ้านหัวมุมโดยทั่วไปแล้วนะถ้าเราจะขายต่อก็ราคาดีขายได้ราคาไม่ตกเลยนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันมีเป็นทำเลทองนะครับ เป็นทำเลที่คนส่วนใหญ่ต้องการ ไม่ว่าเราจะปรับทำเป็นโฮมออฟฟิศนะครับ หรือแม้กระทั่งเราจะอยู่อาศัยก็มีความเป็นส่วนตัวทำให้เวลาเราค้าขาย หรือว่าเราจะทำเป็นโฮมออฟฟิศหรือแม้ว่าจะพักอาศัยอยู่เองเนี่ยถ้าเราจะขายต่อก็ราคาดีนะครับ ได้กำไรพูดง่ายๆถือไว้แล้วได้กำไรครับ <laughs> ถ้าเพื่อนๆสนใจบ้านหัวมุมที่สามารถตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของเรานะครับ ไม่ว่าจะต้องการความเป็นส่วนตัวหรือจะปรับทำเป็นโฮมออฟฟิศนะครับ หรือทำธุรกิจค้าขาย ก็ทักเข้ามาได้นะครับ ผมพร้อมพาเข้าเยี่ยมชม วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ